สวัสดีครับผม วันนี้พามาดูงานแกะเชคเกอร์นะครับ ก่อนอื่นก็ ทีแรกเลยก็เดินร่อง เดินเส้นขอบ บนล่างหน้าหลังสองแถบ เดินเส้นขอบให้ได้ พอเดินเส้นขอบเสร็จ ทีนี้เราก็ขีด เส้นกลางที่เราจะแทง จะเอาองศาประมาณไหนก็ของผมเฉียงเยอะ เม็ดมันจะยาวๆเวลาแกะออกมา อันนี้ก็เริ่มแทงไปมั่งแล้วล่ะ อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับ ผมแทงเชคเกอร์ก่อน ส่วนมากทุกลำผมจะขัดก่อน แต่ทีนี้ว่าไม้ประดู่อ่ะมัน แกะกลางคืนมันจะมองไม่ค่อยเห็น มองไม่ค่อยเห็นเส้น มองยาก ก็เลยต้องแกะกลางวัน ก็เลยกะจะแทงเชคเกอร์ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปขัดนะครับ ประมาณนี้ แกะก็ไม่ยากครับฝึกไปเรื่อยๆแต่มันก็คล่องเอง มองเห็นหรือเปล่า ผมไม่มีอะไรจับนะ หัวเข้าหนีบเลย เอาขาทับเลย ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยเพราะว่าผมแทงมือหนึ่ง ก็กด บางคนอาจจะใช้ซีแคมจับ หรือว่าอะไรตามถนัด ผมเสื่อปูเลยแล้วก็ แทงได้เลย ไม่ต้องจับใช้หัวเข่า ใช้ขาหนีบเอา ประมาณนี้ครับ แทงให้สุด แทงให้สุดจนหมดเลยครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเริ่มเส้นตัด ค่อยๆแทงไปเรื่อยๆ ถ้ายังไม่ค่อยคล่องก็ไม่ต้องรีบมาก ส่วนผมก็ยังถือว่ายังไม่คล่องเท่าไหร่ แค่พอได้ ส่วนปลายๆบางทีมันยังไม่ค่อยลึกปลายๆเส้นเนี่ย เพราะเรากลัวเดี๋ยวมันจะเลย เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอีกรอบหนึ่งได้ ตรงไหนที่เลยไปเดี๋ยวก็ อาจจะใช้ ขัดๆแล้วก็กาวร้อนหยอด อุดๆไปหน่อยนะครับ อันนี้หมดแล้ว หมดแถบ แล้วแต่ใครจะเดินให้กินแถบไหน ส่วนผมที่ผมแกะเมื่อกี้ผมให้กินแถบซ้าย อันนี้มันคือมันอยู่แถบขวาเดินล็อกเก้าแถบซ้าย แต่ถ้าอย่างนี้ผมไม่ถนัด ต้องกลับด้ามไปแถบหนึ่งมันจะถนัดฝั่ง อันนี้เราก็เดินเส้นใหม่ เส้นตัด เนี่ยมันก็จะตัดละเฉียงๆ ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยเก็บจิกลึกอะไรอีกทีนึง แกะให้เป็นร่องก่อน เพราะบางเส้นมันยังลึกไม่ค่อยเท่ากันเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ใช้มีดจิกลึกเก็บทีหลัง ตามขอบมันจะยังไม่ค่อยลึกตามขอบเพราะเรากลัวเดี๋ยวมันจะเลย เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังได้ครับ ค่อยๆไล่เก็บเอา มันก็มีเส้นอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ค่อยลึกไง ประมาณนี้นะครับ มีดที่ใช้แกะทั้งหมดมันจะมี หลายอันครับของผมมี6อันทั้งหมด ใช้ทุกอัน มีดจิกลึกมีดเก็บขอบมีดเดินเส้นมีดขยายปากล่อง มีดขึ้นขอบ อันนี้มีดแกะ ทั้งหมด6อันของผม จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ ประมาณนี้เดี๋ยวผม ทำการแกะต่อแล้วกันครับ ขอบคุณครับ